ขายก็บ้า หงเรือสนดึงกุสโต้ เวสต์แฮมสนดึงดิซาซี่ พูม่าแก้ลำทำแคมเปญร่วมคูคู สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่องบดินมีเรื่องเล่านะครับ มาวันนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะ ใครที่ดูและชอบใจกัน แต่ยังไม่ได้กด subscribe กัน ฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนนะ แล้วก็นี่เลยนะครับผมในทุกช่องทางของบดินมีเรื่องเล่านะ ใครยังไม่กด follow ใครไม่กดติดตาม ฝากกด follow ฝากกดติดตามในทุกแพลตฟอร์มของบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับผมแล้วก็นี่เลย view product ข้างล่างนี้นะครับผมสินค้าที่น่าสนใจเพียบเลยนะ ทั้งแว่น ทั้งไมค์ทั้งหมวก ทั้งไฟข้างเตียง ทั้งเนี่ยขาตั้งมือถืออะไรประมาณอย่างนี้ ฝากไปตามๆกันด้วยนะครับผมอ่ะโอเค มาเข้าเรื่องของเราวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่คืนนี้นะ คืนนี้มีบอลเวลาตีสองเวลาตีสองนะครับผมไปกินข้าวไปอะไรวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้นะ แล้วก็นอนไปก่อนเลยก็ได้ นอนหัวค่ำไปก่อนตื่นมาตอนตีสองตื่นมาดูบอลกันนะครับผมวันนี้เชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะลำสถิติอะไรต่างๆเนี่ยผมทำไลฟ์ก่อนเกมไปแล้วใครไม่ดูเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ข้างบนแล้วกันนะครับผมซึ่งในนัดนี้เนี่ยแหละ มันจะสำคัญยังไงนะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย ตัวคนที่อยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่างเรา เออใช้คำนี้ได้นะครับผมทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยเสมอกันทั้งคู่เลยนะครับผมเมื่อวานเนี่ยเออลิเวอร์พูลเนี่ยเหลือเหลือสิบคนด้วยใช่ป่ะแต่ก็ยังเสมอมาได้จริงๆแบบเกมมันมากนะเมื่อคืนนะครับผมส่วนอาร์เซนอลเนี่ยหืดจับเลยปืนฝืดนะครับผมยิงไม่เข้านะแล้วก็เนี่ยแหละที่มีผลกับเราชัดๆเลยนะครับผมก็ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอนะซึ่งถ้าเราเนี่ยชนะนะอ่ะไปเอ่อฟอเรสต์ฟอเรสต์เมื่อคืนก็ชนะไปด้วยเหมือนกันคู่ดึกนะครับผมอ่ะแต่อย่างที่บอก ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลแข่งเท่ากับเราใช่ป่ะแข่งเท่ากับเรานะครับผมจริงๆเขาแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเขาไม่ได้แข่งกับเอเวอร์ตันนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยห่างกับลิเวอร์พูลแค่ห้าแต้มถ้าเราชนะเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ได้นะช่องว่างจะเหลือแค่สองแต้มเท่านั้นเองและลิเวอร์พูลจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดซึ่งถ้าเป็นอะไรแบบนี้เนี่ยแม่งยิ่งขับเคี่ยวแม่งยิ่งแบบเน้นมากขึ้นเน้นมากขึ้นยิ่งเข้มข้นมากขึ้นนะไอ้ข้างล่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะทางอาร์เซนอลแมนซิตี้นี่เดี๋ยวคืนนี้เจอกับแมนยูไม่รู้เป็นไงถึงต่อให้ถึงต่อให้นะแมนซิตี้ชนะยังไงเราก็อาทิตย์นี้การันตีที่สองอยู่ดีไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหรือเสมอนะครับผมแต่อย่างที่บอกช่องว่างแม่งมาแล้วเนี่ยช่องว่างมาแล้วเราต้องขยับขึ้นไปให้ได้ถ้าถ้าเราจะเป็นทีมที่ เออจะบอกว่าลุ้นแชมป์ก็ก็เออยังไม่อยากจะพูดแบบนั้นเนาะถ้าเราจะอยากจะทำผลงานให้ดีและจะไต่อันดับไปสู่ top four อ่ะใช้คำนี้แล้วกันนะเราจะอยู่ top four เนี่ยแหละเราจะอยู่ top four จังหวะนี้แหละคือช่องว่างที่ดีที่สุดที่เราจะช่วยลดระยะลงไปได้นะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าคืนนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปว่ากันในตีสองคืนนี้แล้วถ้าสมมุติว่าฟิตมากพอนะเดี๋ยวตีสี่เดี๋ยวมาเจอกันในหลังเกมแล้วกันนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องบดินมีเรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมก็ก่อนหน้านี้มีรายงานให้ฟังไปใช่ไหมว่าโอ้โหคูคูเรย่ามีแบบมีทิ้งรองเท้าไปพูม่ารู้สึกดราม่าเลยว่าแบบโอ้จะขายของออกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ล่าสุดทำแคมเปญร่วมกันแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็คือให้คูคูเรย่าเนี่ยมายืนนะแล้วก็มีป้ายนี่ระวังลื่นตรงนี้เออตลกดีนะครับผมแล้วก็เขียนว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะลื่นล้มยังไงนะมันสำคัญว่าคุณเนี่ยจะกลับมาได้แค่ไหนจะทำมาได้ยังไงเท่านั้นเองเออเออเออก็ ไม่รู้หรอก <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่อันเนี้ยอ่ะก็ใส่รองเท้าคู่ที่ทิ้งไปใช่ไหมแล้วก็ก็แสดงนั่นแหละว่าแบบเอ้ยเออจริงๆก็เป็นแคมเปญที่ดีนั่นแหละเนาะเออก็คือล้มไปลื่นไปแต่ก็กลับมาได้แล้วก็ชนะได้ในที่สุดด้วยนะครับผมก็ให้คูคูเรย่ามาช่วยโปรโมทกันอีกทีหนึ่งแล้วกันอ้าวก็ไม่รู้นะว่ามันจะส่งผลต่อยอดขายแค่ไหนเอาจริงๆเออผมว่านะไอใส่รองเท้าแล้วลื่นเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้มีแค่คูคูเรย่าคนเดียวป่ะวะถูกป่ะ และไอ้พวกทิ้งรองเท้าหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เห็นมีแค่คนเดียวอ่ะเออแต่อาจจะแบบช่วงนี้โซเชียลมันมาแรงเนาะเออประมาณนั้นก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าด้วยการที่แก้ลำแบบนี้ทำแคมเปญแบบนี้แล้วมันจะทำให้กระทบกับยอดขายอะไรอย่างที่ดราม่าไปก่อนหน้านี้หรือเปล่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะส่วนสองข่าวต่อไปนี่จะเป็นสองข่าวลือๆเลยนะครับผมอ่ะกับคนนี้ก่อนนะอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากไซมอนฟิลิปนะครับผมเป็นเขาเรียกนะเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน X ใช่ป่ะแล้วก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆมี insight อะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มไปทำแบบเริ่มไปทำเว็บไซต์ของตัวเองนะครับผมก็มีรายงานล่าสุดนะบอกว่าจากไซมอนฟิลิปเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสองทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกที่สนใจจะดึงมาโลกุสโตไปร่วมทีมนั่นก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมสั้นๆประมาณนี้เลยเออประมาณนี้นะครับผมบอกว่าสนใจที่จะดึงกุสโตไปร่วมทีมนะครับผมกับแบ็คขวาวัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้นะ ไอ้เหี้ยขายก็บ้าแล้ว <laughs> จะบ้าหรือไงจะไม่ขายหรอกขายไปอะไรเราโอ้โหผลงานก็ดีแบบนี้แล้วก็ ไม่ค่อยเจ็บด้วยแล้วก็มีความอเนกประสงค์ด้วยนั่นแหละแต่แค่มันยังแบบอายุน้อยแล้วมันยังดูไม่สุดสักทางเท่านั้นเองนะครับผมอ้าวก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะมีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ตีเป็นลือลือไปได้เลยนะครับผมฟังดีๆลือไปได้เลยนะไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงอยู่แล้วนะครับผมสุดท้ายถ้าสมมติสนใจจริงๆมึงขายก็บ้าแล้วถูกป่ะโอ้โหแบบเอ่ออนาคตไกลแล้วก็ฟอร์มก็ดีด้วยเหมือนกันไม่ไม่น่าขายหรอกไม่น่าขายหรอกนะครับผมเป็นเป็นเออเป็นข่าวลือเอามาให้ฟังแบบนี้ช่วงเช้าแบบนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคไปทิ้งท้ายข่าวสุดท้ายนะครับผมอันนี้เนี่ย เอออยากให้เป็นจริงนะแต่แต่เหมือนจะเป็นลือเพราะว่าคนที่รายงานเนี่ยชื่อ ที บี อาร์ Football นะครับผมก็เป็นสื่อเล็กๆแหละไม่ได้เยอะอะไรคนตาม Facebook ก็ สองแสน โอ้โห Twitter นี่ X นี่ไปกันใหญ่เลยคนตามยังไม่ถึงพันเลยด้วยซ้ำนะแต่ทีนี้เนี่ยมีรายงานนะครับผมบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยกำลังให้ความสนใจอักเซลดิซาซี่กองหลังของเชลซีนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับผมก็เสียตำแหน่งตัวจริงให้กับเชลซีไปแล้วนะครับเอ้ยของเสียตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ไปแล้วนะตอนนี้ก็ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยหวังว่าจะคว้าตัวดิซาซี่มาแบบยืมตัวนะขณะที่เชลซีเนี่ยพร้อมจะปล่อยนักเตะออกไปนะครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะแต่ที่แน่นอนเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย เออบาเดชิลเนี่ยน่าจะการันตีพื้นที่ตัวจริงนะแต่ทนซิงก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ดิซาซี่เนี่ยอาจจะถูกปล่อยออกไปก็ได้ด้วยเหมือนกันเอาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะถ้าถามผมคิดว่าปล่อยออกไปก็ดียืมตัวหรืออะไรไปสร้างความมั่นใจหน่อยไปอยู่กับทีมที่มันดูเหมาะสมแล้วถ้าสมมุติว่าเวสต์แฮมโอเคหรือทีมอื่นโอเคแล้วอยากจะซื้อไปก็ไม่ติดเหมือนกันนะอ่ะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูต่อไปมีข่าวอะไรเพิ่มเติมไปมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมโอเคอ่ะแล้วนั่นนะก็เป็นทั้งหมดนะครับผมของ bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะเอาคิดเห็นไงข่าววันนี้นะครับผมลือบ้าใครจะไปขายบ้าหรือเปล่าหงแดงด้วยแล้วก็เรือใบสีฟ้าด้วยใครจะแบบทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้นะใครจะไปขายนะครับผมอาคิดเห็นไงก็ลองแชร์มาดูนะแล้วก็ อาคิดว่าเวสต์แฮมสนดึงดิซาซี่จริงหรือเปล่าหรืออยากให้จริงเนี่ยก็ลองแชร์มาดูนะแล้วก็คิดว่าแคมเปญที่กูคูเรย่าทำร่วมกับพูม่าอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยมันจะแก้ลำได้หรือเปล่านะอาคิดเห็นไงคลิปวันนี้ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมนะคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็แล้วจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย